ไว้เลยครับ
24 กับ 18 ครับต่างกันอยู่ 6 ปีครับ183 เซนติเมตรเท่ากันโอ้และเป็นนักมวยในแถบจะบอกว่าเอเชียกลางก็ใกล้เคียงกันเหรอครับ เพราะว่าอิหร่านเปอร์เซียครับส่วนอุซเบกิสถานนี่ก็เหนือขึ้นไปเล็กน้อยครับ
ก็ถือว่าคนข้างบ้านเลยครับใกล้เคียงละแวกเดียวกันครับมาเจอกัน
โอ้และที่สำคัญคู่นี้ซ้ายกับขวาครับ
อ้าวหลุดครับโอ้ดาไมนี่
เนี่ยครับเวลาซ้ายกับขวาเจอกันแล้วมันเห็นชัดเลยครับโอ้ย โดนหมัดของอุซเอียเข้าไปแล้วครับ
โอ้โหข้างบนนี้สูงแทบจะไล่เลี่ยกันเลยนะครับ หมัดซ้ายมาแล้วครับอุเซีย โอ้โหแข้งซ้ายมาขวาคืนครับดาไมนี่
โอ้ย โอ้ชิงจังหวะกันเลยครับ โอ้ตบขวาสวยครับอุซเอีย ซ้ายไม่ถึงแข้งซ้ายไป
โอ้เดินข่มเดินขู่กันเลยครับอุเซียครับดาไมนี่มาครับแหมต่อยหลุดแล้วครับไปยืนหน้ายืนตาหลอกครับเสียวจริงๆ
แบบนี้ครับ <laughs> อันตรายครับอามีโฮเซนครับ โอ้ยโดนขวาของอุซเอียอีกแล้วครับ
ดูการระบาดของอุเซียนี้จะมีจังหวะแล้วก็แม่นยำกว่านะครับ เตะหลุดเลยครับดาไมนี่
โอ้ยคล่อมไปเหมือนกันครับ หรือว่าจะมีดีที่เข่าครับอามีฮอเซนดาไมนี่
ตีได้ต้องรีบตีนะครับโอ้โหหมัดซ้ายอ้าวขยับจะเตะขวายังไม่ได้จังหวะฮุกซ้ายก็หลุดครับเหมือนหลุดขาดขาดเกินเกินครับดาไมนี่
โอ้แล้วอุซเอียนี่แกซ้อมที่แฟร์เทคด้วยครับ โอ
โอ้โห้
ย เรื่องความฟิตนี่ไม่ต้องกังวลครับ
แม่เตะอร่อยต่อยมันจริงๆครับอุเซียโอ้โหแทงลูกนี้
โอ้ ย โอ้มีกุมท้องเลยครับ บอกโดนกระจับ
โอ้ไล่อัดลำตัวเลยครับอุเซียครับ
โอ้ยนาทีทองครับอุซเอีย อามิโฮเซนยังไงครับประคองตัวรอดหรือเปล่า
โอ้โหดูมันเข้าดอกนั้นทำให้เกิดปัญหาแล้วครับสำหรับดาไมนี่ครับเอ้าหัวคว่ำครับ
อุ้ย
แห่กรรมการยังไม่ว่าอะไรครับ
ไม่ โอ้โหโชคดีไปครับ
โอ้ต้องหาทางเลี้ยวกลับหาทางยูเทิร์นก่อนนะครับดาไมนี่ครับโดนเยอะครับชุดนี้ชัดเจนแจ่มแจ้งครับ
โอ้หันมองทีมงานเลยครับ แม่เห็นได้ชัดเลยครับพอต่อยไปเนี่ยความแม่นยำของอุซเอียเนี่ยแม่นยำกว่าครับ
ออกมาผ่อนเลยครับอุเซียครับโอ้โห
โอ้ย
ข้าวปลาอาหารเย็นนี้ไม่ต้องกินเลยครับ เอายังไงครับอาการไม่ค่อยดีครับดาไมนี่ครับโดนลำตัวเยอะๆ
โอ้แข้งขวาก็ยังหลุดอยู่ครับอามิฮอเซนดาไมนี่ครับ ต้องเน้นหน่อยครับ
ไปพับนอกครับเกี่ยวไว้โอ้ยหวดพับในอีก แต่ขวางดีแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับดาไมนี่ เอามาครับเตะซ้าย โอ้โหโดนหมัดขวาอีกแล้ว
โอ้ขวาหน้าแกก็ออกได้ดีนะครับ
โอ้ยระวังระวังโอ้โหแทงช้อนแกงครับลูกนี้ โอ้กรรมการเตือนเลยครับ
โอ้ยแข้งซ้ายอีกแล้ว โอ้แก้ไม่ตกจริงครับอามิฮอเซนดาไมนี่ครับ
แหมอาจจะต้องใช้เรดาร์ต้องใช้เข็มทิศหน่อยครับโดนศอกขวาเลยครับดาไมนี่
โอ้เดินไปนี่ คือพอเดินไม่เป็นทรงไงครับ <laughs> เข้าไปอุซเอียก็เลือกเอาเลยครับดูเนี่ยครับหมัดก็ได้ครับ โอ้โดนอีกแล้วโดนหมัดอีกแล้วแข้งซ้ายอีกเอายังไงครับ
โอ้โหศอก ขอบตาก็มีช้ำๆเล็กน้อยครับดาไมนี่ต่อยซ้ายแล้วครับอุเซีย เข้ามาเตะซ้าย โอ้โหเวลาผ่านไปนี่เริ่มจะอ่อนแรงลงไปเห็นได้ชัดเลยนะครับดาไมนี่
ขณะที่อุซเอียเองนี่ก็โอ้ใช้แรงเยอะนะครับ โอ้ถ้าเอาอามิฮอเซนไม่ลงนี่ยก3ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ โอ้แต่เตะจนเหนื่อยหรือเปล่าครับอุซเอีย โอ้โหแข้งซ้ายนี่เป็น10แข้งแล้วครับดูครับ โอ้ยมีเหวี่ยงหมัดกลับหลังอีก
อาศัยความอึดเลยครับดาไมนี่ ทนได้ทนไปครับ
โอ้ต่อยมวยนี่ความทนอย่างเดียวมันไม่ช่วยชนะสิครับ
แต่ก็สายหน้าน็อกแน็กน็อกแน็กครับบอกว่ามาอีกครับยังไหว
แม่ มันต้องดูอาวุธด้วยครับต่อยมวยไทยครับ
โอ้แตกแล้วครับตอนนี้ครับเหมือนจะมีเลือดมาแล้วครับโอ้โห
โอ้ย เหลืออย่างเดียวครับเหลือนับกับน็อกนี่นะครับอุซเอีย
แหมได้เลือดจนได้ครับคู่นี้ จิ้มซ้าย แหมเห็นเลือดแล้วน่าจะมีกำลังใจขึ้นมาแล้วครับอุซเอียครับ
โอ้ดูขาแกก็ลอยๆแปลกๆครับอามิฮอเซนดาไมนี่ครับ
แหมมองเวลาแป๊บหนึ่ง เหลือเลยครับดาไมนี่ครับ
ไม่มีทางเลือกใดแล้วครับดาไมนี่ โอ้เข้าไปก็โดนศอกอีกอุ้ยเหวี่ยงหมัดกลับหลัง spinning back fist ไม่โดนครับ
อุซเอียก็ยังไม่เร่งเท่าไหร่ครับ อาจจะรอจังหวะในช่วงครึ่งหลังแต่พอได้จังหวะก็มีออกอาวุธบ้างครับ ให้อาเมลเซนดาไมนี่เดินเข้ามา ใส่พับในครับ โอ้โหวันนี้ถือว่าโชว์ผลงานได้แจ่มแจ๋วเหลือเกินครับ อุซเอียอิสโมอิโยนอฟจากอุซเบกิสถาน
โอ้หลงเหลี่ยมหลงทางมวยซ้ายไปหมดเลยครับอามิฮอเซนดาไมนี่ครับทำอะไรไม่ถูกครับ โอ้ดักเอาดักเอาครับอุซเอีย ก็ยิ่งเดินก็ยิ่งโดนนะครับเนี่ยครับเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็ แข้งซ้าย โอ้โห
โอ้ย
ศอกขวาอีกอ่ะ
เนี่ยทะเลทะล่าเข้าไปผิดจังหวะนี้โดนนะครับ
โอ้ทำตัวเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่เลยครับอามีฮอเซนดาไมนี่ครับ
จะขยับจะออกขวาก็โดนซ้ายของอุซเอียครับ ออกหมัดกว้างไปนิดนึงครับอาเมลเซนดามานี่
น่ะ เริ่มจะหันมาใช้ศอกเยอะขึ้นครับอุซเอีย จะเรียกเลือดเพิ่มโอ้ยหักศอกอีกแล้ว
โอ้โห ก็ถือว่าหน้ายังเหนียวครับแต่ว่าบวมครับไม่แตกแต่ว่าปูดครับ
โอ้
บริเวณคิ้วขวา
โห คนเตะคนต่อยก็เหนื่อยครับ
แหมคนรับนี่ไม่ต้องถามครับว่าเจ็บหรือเปล่า
ไอ้เจ็บเจ็บแน่ครับ แต่ตอนนี้ครับจะเอาคืนอย่างไรครับอามิโอเซนาไมนี่ครับ โอกาสเนี่ยแทบไม่มีเลยครับ
หมัดซ้ายไม่โดนครับอุเซีย หักศอก
เจออีกแล้ว อาจจะสู้ด้วยศอกก็ โอกาสเป็นช้ากว่าเลยครับอามิโอเซนดาไมนี่
โอ้โห back kick ครับลูกนี้ โดนไปปลายเท้า ฟันศอกซ้าย
โอ้มองเวลาครับอามิโอเซน ขออภัยครับ อุซเอียครับ โอ้มาทนจริงๆครับคงคิดในใจครับ
เตะจนเหนื่อยแล้วครับ มองเวลาเมื่อไหร่จะหมดเจ็บเท้าไปหมดแล้วเจ็บตะแคงไปหมดแล้วครับ
โอ้มองเวลาอีกแล้วครับอุซเอียครับหมดสักทีครับโอ้ ไม่เต็มนะครับส้นเท้าของ อุซเอียครับ
Red corner
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับอุซเอียอิสมิลโยนอฟครับ หนุ่มจากอุซเบกิสถาน